เขมรวิกฤตหนักจริง เวียดนาม เมินนำเข้าข้าวกัมพูชา ทดแทนข้าวไทย เนื่องจากมีมาตรฐานต่ำเกินไปมาก ทำกัมพูชาเสียหายหลายหมื่นล้าน แม้ว่าทางรัฐบาลกัมพูชา หรือสมเด็จฮุนเซน จะออกมาโม้หน้าสื่อว่าเศรษฐกิจกัมพูชาไม่มีผลกระทบใดๆเลย กับการที่ไทยปิดด่าน แต่ในความเป็นจริงแล้วคนละเรื่อง เพราะเหล่านักวิชาการมากมายทั่วโลก ต่างมองเป็นเสียงเดียวกันว่า กัมพูชาเข้าใกล้ขั้นวิกฤต นอกจากปัญหาชายแดนแล้ว ภายในประเทศก็เกิดน้ำท่วมใหญ่ ชาวบ้านกว่า 70,000 หลังคาเรือน ได้รับความเดือดร้อน มีม็อบแรงงานผุดขึ้นเป็นดอกเห็ด ประชาชนเริ่มตกงานสูงขึ้นกว่า 500,000 ราย กระทบ 800,000 ครัวเรือน แล้วนี่หรือเรียกว่าปกติ ล่าสุดยิ่งตอกย้ำความวิบัติเมื่อทางด้านเพจคัดข่าว ได้รายงานถึงเวียดนามงดนำเข้าข้าวกัมพูชา แทนที่ข้าวไทย เนื่องจากข้าวกัมพูชาไร้คุณภาพ ส่งผลให้ข้าวกัมพูชาค้างคลังเป็นจำนวนมาก เสียหายหลายหมื่นล้านบาท โดยมีรายละเอียดว่า กัมพูชากำลังเผชิญวิกฤต ส่งออกข้าวครั้งรุนแรง หลังจากเวียดนามเข้าร่วมไทยปฏิเสธรับซื้อข้าวกัมพูชา ส่งผลให้ข้าวที่เก็บเกี่ยวแล้วกว่า 1 ล้านตัน มูลค่ากว่า 300 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ติดค้างในโกดัง และไม่สามารถสีหรือส่งออกได้ กระทรวงเกษตร ป่าไม้ และประมงกัมพูชา MAFF แถลงเมื่อวันพุธ 8 ตุลาคมว่า การปฏิเสธจากเวียดนามทำให้เกษตรกรสูญรายได้ทันที และเสี่ยงข้าวเน่าเสียหากไม่แก้ไขด่วน สถานการณ์นี้ยิ่งซ้ำเติมจากข้อพิพาทชายแดนกับไทย ที่ปิดด่านตั้งแต่เดือนกรกฎาคม สร้างความเสียหายเศรษฐกิจรวมกว่า 500 ล้านดอลลาร์ ในภาคเกษตรตามข้อมูลจาก Cambodia Rice Federation หรือ CRF การส่งออกข้าวกัมพูชาในปี 2568 คาดว่าจะลดลง 20% จาก 7.5 ล้านตันในปีก่อน เหลือ 6 ล้านตัน มูลค่า 2.2 พันล้านดอลลาร์ โดยเวียดนามซึ่งเป็นผู้ซื้ออันดับ 2 รองจากไทย รับ 1.2 ล้านตันต่อปี มูลค่า 800 ล้านดอลลาร์ เริ่มปฏิเสธรับซื้อตั้งแต่ต้นเดือนตุลาคม โดยอ้างว่าปัญหาคุณภาพและมาตรฐาน จากการตรวจสอบของกระทรวงอุตสาหกรรมและการค้าของเวียดนาม MOIT ซึ่งพบว่าข้าวกัมพูชาบางล็อตมีสารปนเปื้อนเกินมาตรฐาน EU และความชื้นสูงจากฤดูฝนที่ยาวนาน ผลคือข้าวกัมพูชา 500,000 ตัน ที่รอส่งเวียดนามติดค้าง สร้างความสูญเสีย 150 ล้านดอลลาร์ และเกษตรกรในจังหวัดบันเตียมเมนเจย และเสียมราฐต้องรอ สีข้าวไม่ได้ เพราะขาดตลาดส่งออก ชั้นโศกคม รัฐมนตรีกระทรวงพาณิชย์กัมพูชากล่าวว่า เวียดนามเป็นคู่ค้าสำคัญ แต่การปฏิเสธครั้งนี้มาจากปัญหาเทคนิคที่เราจะแก้ไข โดยปรับปรุงมาตรฐานการผลิต แต่ยอมรับว่าการปิดด่านไทยทำให้กัมพูชาขาดทางเลือกในการส่งออก โดยไทยรับข้าวกัมพูชา 40% ของการส่งออกทั้งหมด มูลค่า 900 ล้านดอลลาร์ CRF ระบุว่าข้าวหอมมะลิกัมพูชา Fragrance Rice ซึ่งเป็นสินค้าหลักถูกปฏิเสธจากเวียดนามเพราะการแข่งขันกับข้าวเวียดนามเองที่ส่งออกไปตลาดโลกมากขึ้น เวียดนามส่งออกข้าว 8 ล้านตันในปี 2568 เพิ่ม 10% จากปีก่อน ส่งผลกระทบต่อเกษตรกรชัดเจน โดยในจังหวัดบันเตียเมียนเจย และเสียมราฐ ซึ่งเป็นแหล่งปลูกข้าวหลัก ราคาข้าวเปลือกตกต่ำจาก 300 ดอลลาร์ต่อตัน เหลือ 90 ดอลลาร์ สร้างความสูญเสีย 200 ล้านดอลลาร์ และเกษตรกรกว่า 100,000 ครัวเรือนต้องรอ สีข้าวไม่ได้เพราะขาดตลาดส่งออก ที่เพยา ประธาน CRF กล่าวว่า ข้าวติดค้างในโกดังกว่า 1 ล้านตัน หากไม่ส่งออกภายใน 3 เดือน จะเน่าเสียหมด และกระทบ GDP ภาคเกษตร 2-3% เกษตรกรในกัมพอตประท้วงเมื่อวันจันทร์ที่ 6 ตุลาคม เรียกร้องให้รัฐบาลเจรจากับเวียดนามและไทยเร่งด่วน เพื่อเปิดด่านและหาตลาดใหม่ เช่น จีนและอินเดีย รัฐบาลฮุนมานิตสั่งกระทรวงพาณิชย์และ MAFF เจรจากับเวียดนามในกรอบ ASEAN Trade Committee เพื่อยกเว้นมาตรฐานชั่วคราว และหาตลาดทางเลือก โดยส่งตัวแทนไปงาน China International Import Expo ในเดือนพฤศจิกายน เพื่อโปรโมทข้าวกัมพูชา นอกจากนี้ รัฐบาลจัดงบช่วยเกษตรกร 50 ล้านดอลลาร์สำหรับสีข้าวและสต็อกสินค้า แต่ผู้เชี่ยวชาญจาก East Asia Forum ชี้ว่าปัญหาไม่ใช่แค่ตลาด แต่คือโครงสร้างการผลิตที่ล้าสมัย และพึ่งพานำเข้าปุ๋ยจากเวียดนาม 80% ทำให้กัมพูชาเสียเปรียบในการแข่งขัน วิกฤตนี้เชื่อมโยงกับข้อพิพาทชายแดนไทยกัมพูชา ที่ปิดด่าน 16 แห่ง สร้างความเสียหายรวม 5,000 ล้านดอลลาร์ โดยไทยปฏิเสธรับซื้อข้าวกัมพูชา 1.2 ล้านตันต่อปี มูลค่า 800 ล้านดอลลาร์ นักวิเคราะห์จากเมขง Strategic Capital เตือนว่า หากเวียดนามไม่ผ่อนปรน การส่งออกข้าวกัมพูชาจะหด 30% ในปี 2568 ส่งผลให้ GDP ชะลอ 1% และอัตราความยากจนพุ่ง 15% รัฐบาลกัมพูชาจึงเร่งเจรจาในกรอบอาเซียนสุดยอดเดือนพฤศจิกายน เพื่อเปิดด่านและลดภาษีนำเข้าข้าวระหว่างกัน ทั้งหมดนี้คือข้อมูลและภาพรวมของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เราจะยังคงติดตามความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิด และจะนำมารายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบต่อไป ขอบคุณที่ฟังกันจนจบ ขอให้มีแต่ความสุขความปลอดภัย ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดข่าวสารที่กำลังร้อนแรง แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชม